เราไปดูกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง นะคะนักเรียนพลังงานจากการตกของวัตถุนักเรียนแบบเรียนเราก็จะอยู่หน้า สี่สิบแปด นะคะนักเรียน ใครมีหนังสือแบบเรียนเกี่ยวกับแรงและการเคลื่อนที่พลังงานนักเรียนเปิดดูหน้า สี่สิบแปด นักเรียนดูการทดลองนะคะว่าพลังงานจากการตกของวัตถุนะคะ นะคะ กิจกรรมนี้นักเรียนเราก็จะมี ลูกกลมเหล็กสองลูกนะคะลูกพลาสติกลูกหนึ่งแล้วก็กระบะทรายไม้เม็ดนะคะเราไปดูขั้นตอนการทดลองนะคะ นักเรียนทดลองสี่ครั้งด้วยกันนะ ครั้งที่หนึ่ง อันนี้เป็นกระบะทรายนักเรียนวัดให้สูงยี่สิบห้าเซนติเมตร นักเรียนดูขั้นตอนการทดลองก่อนเดี๋ยวทดลองไม่ถูกนะครั้งที่หนึ่งปล่อยจากถุงทรายนักเรียน นี่กระบะทรายนะกระบะทรายวางอยู่ ปล่อยลูกเหล็กสองลูกนี้เท่ากันจากที่สูงเท่ากันยี่สิบห้าเซนติเมตรนักเรียนว่าจะจมในความลึกของทรายเท่ากันไหม ความสูงเท่ากันลูกเหล็กขนาดเท่ากันสูงเท่ากันไหม นี่ว่าจะเท่ากันหรือไม่เวลาปล่อยลงมา อ่าเดี๋ยว น่าจะเท่ากันเพราะลูกเหล็กเท่ากันความสูงเท่ากัน จมลึกเท่าไหร่นักเรียนเตรียมไม้บรรทัดไว้วัดนะว่าจมลงไปกี่เซนติเมตรทีนี้อันนี้ ลูกต่อไป ลูกนี้สูง นักเรียนลูกเหล็กจะมีอยู่สาม สูงเท่ากันนะครั้งที่หนึ่งยี่สิบห้าลูกที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็ยี่สิบห้าครั้งที่สามก็ยี่สิบห้าแต่ลูกที่สอง อันนี้สูงยี่สิบห้าอันนี้สูงห้าสิบอันนี้สูงหนึ่งร้อยเซน นักเรียนคิดว่าอันไหนจะจมลึกที่สุด อ่านักเรียนว่าหนึ่งร้อยนะเพราะว่าสูง อ้าวทีนี้เอาขนาดเท่ากันแต่เปลี่ยนเป็นพลาสติกนะคะ เอาพร้อมหรือยังคะ พร้อมเวลาทดลองนักเรียนก็ต้องบันทึกผลการทดลองด้วยนะคะบันทึกว่า นักเรียนจดบันตารางนี้ไว้นะเพราะว่าเดี๋ยว เราต้องจัดบันทึกผล สูงยี่สิบห้า ผลการสังเกตผิวทรายผิวหน้าทรายเป็นอย่างไร เราก็บันทึกว่าลูกเหล็กจมลงไปกี่เซนติเมตรนะคะ ศูนย์จุดห้า จมไปกี่เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ จมลงไปเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเซนติเมตรจมเท่าไหร่นะคะถ้าสีอันนี้คือลูกพลาสติกนะคะลูกพลาสติกขนาดเท่ากัน ขนาดเท่ากันนะคะ เอาพร้อมหรือยัง นักเรียนดูการทดลองนะคะ เอาช่วยกันนักเรียนช่วยกันทดลอง นะคะเอาจักรพันธ์ นักเรียนเวลาทดลองเราก็จำไว้ว่าสูงจากเท่าไหร่คะนักเรียน วางเอาไม้เม็ดวางบนกระบะทราย นะคะเอาไม้เม็ดวางบนกระบะทรายแล้วก็ปล่อยลูกเหล็กลงมาตามที่ครูกำหนดระยะต่างๆนะคะ นักเรียนดูปล่อยลูกเหล็กลงมาสูงเท่าไหร่ เอายี่สิบห้าเซนนักเรียนปล่อยเลยนะ เอาปล่อย เอาใหม่เอาใหม่นะคะนักเรียนเอาใหม่ เอาวางใหม่ทดลองเป็นแล้วนะ อ่านักเรียนดูยี่สิบห้าเซนเอาจักรพันธ์ปล่อยสองลูกนะคะสองลูกลงไปที่ความสูงยี่สิบห้าเซนปล่อยลงไป นักเรียนดูว่า อีกลูกหนึ่ง เอาไปชนกันนะคะเอาใหม่อย่าให้มันตีกันสองลูกนะคะนักเรียนให้อยู่ซ้ายขวา ถ้าชนกันแล้วเป็นไง มันจะทำให้จมไม่ไม่เท่ากัน นะคะอย่าให้ตีกันอย่าให้ตีกันเอาอยู่คนละมุมคนละมุม ปล่อยนักเรียนดูนะเป็นไงคะทรายจมลงไป นักเรียนเท่ากันไหมเอามาทีนี้เอาไม้บรรทัดวัดดูว่าลึกลงไปเท่าไหร่ ลึกลงไปกี่เซน เอาไม้บรรทัดวัด จมลงไปเท่าไหร่นักเรียนจมลงไปครึ่ง จมลงไปกี่เซน ถึงหนึ่งเซนไหม ไม่ถึงกี่เซน จักรพันธ์กี่เซน ศูนย์จุด ศูนย์จุดสี่ นักเรียนก็บันทึกไว้ว่า ศูนย์จุดสี่ นะคะ เท่ากันไหมสองลูก เท่ากันนะคะสองลูกเท่ากันนักเรียนก็บันทึกเอาไว้ว่า ศูนย์จุด สี่ นะคะเอาต่อไป ต่อไปลูกไหนอีก สูงเท่าไหร่
ถึงยี่สิบห้าครับ
สูงยี่สิบห้ากับ
ห้าสิบเซนติเมตร
ห้าสิบ เอาเกลี่ยทรายใหม่นะเกลี่ยทรายให้เท่าๆกัน สูงเท่าไหร่นักเรียนดูวัด เอานักจักรพันธ์เริ่มเลยนะเอาเดี๋ยวใจเย็นๆชักรอก่อนรอก่อน วางให้ถูก เอาอีกอันหนึ่งเท่าไหร่ ห้าสิบ อย่าให้ชนกัน ไม่อย่างนี้ไม่ได้มันไปตีกันเอาใหม่เอาใหม่ เอาวางไว้ตรงกลางแล้วกันไม้บรรทัดจะได้ไม่ตีกันเอาปล่อยตั้งแต่เท่าไหร่ยี่สิบห้าก่อนให้อยู่มุมให้อยู่มุมขอบเออเดี๋ยวจะได้ไม่ตีกัน อ่าได้แค่นี้อีกอันหนึ่งเท่าไหร่ห้าสิบปล่อยจากนี้ อันไหนลึกกว่ากัน
ห้าสิบเซนติเมตร
นี่อันดูห้าสิบเป็นไง บุ๋มลงไปมิดลงไปเอาวัดดูได้เท่าไหร่ นะคะ อันนี้ ศูนย์จุดห้า อันนี้ยี่สิบห้าเซนติเมตร ศูนย์จุดห้า ทีนี้อันนี้นักเรียนดูจมลงไปเท่าไหร่ กี่เซน ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเท่าไหร่จักรพันธ์ ศูนย์จุดเก้า นักเรียนก็บันทึกเอาไว้ ศูนย์จุดเก้า นะคะ ศูนย์จุดเก้า ทีนี้เหลืออะไรอีก อีกอันหนึ่งก็คือสูงเท่าไหร่ ยี่สิบห้ากับเท่าไหร่ นะคะนักเรียนก็เขี่ยทรายเขี่ยก้อนเหล็กขึ้นมาใหม่ เอาขึ้นมาใหม่ เอาแล้วทีนี้เกลี่ยเท่าๆกันใหม่ เอาทีนี้สูงเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่อันนี้ เอายี่เอายี่เอายี่สิบห้าอยู่ตรงนี้ก่อนเอายี่สิบห้าก่อน เอาหนึ่งร้อยนะคะนักเรียนหนึ่งร้อยนักเรียนดู อยู่มุมนี้นักเรียนจะได้ไม่ตีกัน อ้าว เอาใหม่เอาใหม่ระวังถูกนิ้วมือถูกนิ้วมือ อ่าอ่าได้ได้จะได้ไม่ถูกนิ้วมือ เอ๊ะเอาใหม่เอาใหม่ ไปไหนแล้ว เอาลูกเหล็กหายไปไหนแล้วนักเรียนหาให้เจอก่อน นะคะนักเรียนดูเวลาปล่อยนะคะปล่อยจากหนึ่งร้อยนะคะนักเรียนดู เป็นไงคะ มิดไปเลยใช่ไหม
หายไปเลย
หายเอาใหม่เอาใหม่ก็ได้ ลูกไหนเมื่อกี้ เอาใหม่เอาเอาเขี่ยขึ้นมาใหม่ นะคะ ยี่สิบห้าเรารู้แล้วว่าเท่าไหร่นะเอายี่สิบห้าไม่ต้องก็ได้ยี่สิบห้าเรารู้แล้วเท่าไหร่ศูนย์จุด ศูนย์จุด เอายี่สิบห้านักเรียนดูเอายี่สิบห้า เอาอีกอันหนึ่ง หนึ่งร้อยนะคะ เอาไปอยู่ข้างหลังเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เลยนะ เอาหยิบขึ้นมาใหม่ ปล่อยจากข้างบนลงมานะคะ เป็นไงนักเรียนจะเห็นว่าเป็นไงจม ลึกลงไปนะคะเพราะฉะนั้นเอาวัดดู วัดดู จมลงไปเท่าไหร่หนึ่ง อะไรนะ หนึ่งหนึ่งเซนได้ไหม หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เอาหนึ่งเซนนะ เอาต่อไปเปลี่ยนเป็นพลาสติกนะคะเอาลูกเหล็กออก เอาจักรพันธ์เอาลูกเหล็กออก ทีนี้เอาลูกเหล็กโยนลงไปเท่าไหร่ ห้าสิบ สูงห้าสิบ ปล่อยเลย แล้วก็เอาพลาสติกปล่อยพลาสติกจากที่สูงเดียวกัน เอาใหม่ก็ได้นักเรียนมัน โยนใหม่โยนใหม่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูก่อนดูก่อนนะคะนักเรียนปล่อยลงไปเลย เอาได้ไอโยนพลาสติกทีนี้ ที่ห้าสิบ นี่ดูที่ สองอันนี้เป็นไงพลาสติกลงไหม จมหรือเปล่านักเรียนพลาสติก ไม่จมนะคะนักเรียนดูเอาทีนี้วัดดูนะคะจักรพันธ์ เอาทีนี้วัดจากผิวทรายดู นะคะ อันนั้นเท่าไหร่ห้าสิบจมลงไปลึกเท่าไหร่ ศูนย์จุดแปด พลาสติกล่ะ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสอง นะคะ ศูนย์จุดสอง นักเรียนจะเห็นว่าเป็นไงคะพลังงานที่ตกลงมาจากที่สูงเป็นไง ที่สูงเป็นไง จะได้ จมลึกกว่ากันนะคะเราไปดูผลเลยนะคะนักเรียนเราไปดูผล นะคะเดี๋ยวค่อยสรุปแล้วกันนะ นักเรียนจะเห็นว่าความสูง นักเรียนอย่าลืมบันทึกผลด้วยนะความสูงยี่สิบห้าเซนติเมตรผลการทดลอง จม ศูนย์จุดห้า แต่ถ้าลูกเหล็กจมลึกนักเรียนดูสูงจากยี่สิบห้านี่จมอยู่ที่บางกลุ่มก็ ศูนย์จุดสี่ นะ บางกลุ่มก็นักเรียนถ้า ศูนย์จุดสี่ นักเรียนก็บันทึกเป็น ศูนย์จุดสี่ ของครูนี่เป็น ศูนย์จุดห้า พอห้าสิบนักเรียนดูจมลงไปเท่าไหร่ ศูนย์จุดแปด นะคะทีนี้ถัดไปเราไปดู นะคะว่า จากยี่สิบห้านักเรียนดู ลูกเหล็กจมนักเรียนนักเรียนเมื่อกี้เราได้ลอกตารางไว้แล้วใช่ไหมตอนนี้นักเรียนก็เติมแต่ตัวเลขที่เราทดลองตามที่เราทดลองนะมัน ตามผลจากที่นักเรียนทดลองนะคะหนึ่งร้อยเซนนักเรียนจะเห็นว่าสูงลึก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เซนติเมตรนะคะห้าสิบนักเรียนดู ลูกเหล็กจม ศูนย์จุดแปด พลาสติกเป็นไงขนาดเท่ากันนักเรียนลอยนะคะลอยอยู่นะคะ ทีนี้นักเรียนอาจ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเราก็จะมาดูว่าถ้าหากว่านักเรียนเราลูกเหล็ก กับลูกพลาสติกมาชั่งมวลเท่ากัน นะคะมวลเท่ากันเดี๋ยวหาลูกพลาสติกที่มีมวลเท่ากันนะคะ มาแล้วปล่อยลงมาดูว่าจมจะเป็นอย่างไรกันนะคะแล้วเรามาสรุปผลจากที่เราทดลองนะคะมีใครตามไม่ทันไหม นักเรียนตามไม่ทันเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะพักสักครู่หนึ่งค่ะ